สวัสดีค่ะ กัน Life in Denmark นะคะ วันนี้ก็ จะมาเล่านะคะเรื่องของ เพื่อน A นะคะนามสมมุตินะคะที่ว่าพานางไปทำเสน่ห์นะคะ สามีกลับมานะคะภายในสามวันนะคะ แล้วอยู่ด้วยกันได้อีกไม่กี่เดือนนะคะ ก็เลิกลากันนะคะ หลังจากเลิกลากับสามีได้ประมาณสองเดือนนะคะ นางก็รู้นะคะว่านางท้องนะคะ ท้องประมาณสามเดือนกว่านะคะทุกคน นางก็มาปรึกษาพี่กันนะว่าเออฉันจะทำยังไงฉันควรที่จะเอาลูกไว้หรือเปล่านะคะพี่กันก็เลยบอกว่าไม่รู้สิฉันก็ให้ คำแนะนำไม่ได้นะเพราะว่าตอนนั้นพี่กันก็น่าจะอายุยี่สิบกว่านะคะ ก็เขาก็ไปถามหลายๆคนนะแบบเพื่อนแบบพวกรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าเขาจะทำยังไงนะคะแต่ว่าพี่กันก็แนะนำเขาว่า จริงๆแล้วถ้าเธอมีลูกอ่ะเธอก็สามารถเลี้ยงได้นะเพราะว่าพ่อเธออยู่บ้านนอกอ่ะเขาก็ไม่ได้มีหลานไงแล้วก็เขาก็มีพี่ชายอีกอย่างเงี้ยเออเขาก็อาจจะแบบเลี้ยงได้แต่แล้วนะคะนางก็ตัดสินใจว่านางจะไม่เอาลูกไว้นะเออนางก็ไปหาที่ของนางอะค่ะว่าจะไปคลินิกไหนอะแล้วก็พอดีนางไปเจอคลินิกเนี้ย เพราะว่าคลินิกนี้เขาดังนะคะเพราะว่าเขาจะมีชื่อเนี้ยติดอยู่ป้ายโฆษณาติดอยู่ตามรถสองแถวนะเยอะมากมายนะเออเออคลินิกนี้ก็จะอยู่แถว อุดมสุขนะคะ เขาก็เลย เช้าวันหนึ่งเขาก็เลยบอกว่า เธอวันนี้เธอไปเป็นเพื่อนฉัน หาหมอหน่อยนะเออฉันจะแบบว่า ไปพบหมอเพราะว่าฉันนัดไว้แล้วพี่กันก็เลยบอกว่าแล้วทำไมจะต้องเป็นฉันน่ะเพราะว่าฉันน่ะเข้าดึกนะเพราะว่าพี่กัน เข้าสี่ทุ่มเลิกหกโมงเช้าฉันไม่ได้นอนเลยนะทำไมเธอไม่เอาคนอื่นไป นางก็เลยบอกว่าฉันไม่อยากเอาคนอื่นไปฉันอยากเอาเธอไปเธอไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยนะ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 พี่กันก็เลยบอกเออขัดเพื่อนไม่ได้นะคะก็เลยไปกับเขานะนั่งแท็กซี่ไปพอไปถึงเขาก็ให้พี่กันรออยู่ที่เคาน์เตอร์เขาก็ไปพบหมอของเขานะคะแล้วพี่กันก็หลับไปเลยค่ะเพราะว่าง่วงเนาะไม่รู้เรื่องเลยค่ะตื่นขึ้นมาอีกทีเพื่อนก็มาปลุกนะคะว่าเสร็จแล้วนะคะนางจะกลับไงพี่กันก็เห็นนางถือถุงมาถุงหนึ่งนะแต่พี่กันก็ไม่ได้ซักถามนะพอขึ้นแท็กซี่พี่กันก็หลับอยู่บนแท็กซี่แล้วก็พอมาถึงห้องพี่กันก็หลับเหมือนเดิมนะคะหลับแบบหน้าตาไม่ได้ล้างเลยนะคะ นะแต่เนี้ยก็ตื่นมาประมาณช่วงประมาณหกโมงเย็นนะคะแล้วนางก็ นางเอนะเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเธอช่วยฉันคิดหน่อยฉันจะทำอะไรกับถุงใบนี้ดีนะคะพี่กันก็เลยว่าอ้าวแล้วมันเป็นอะไรอ่ะเออมันคืออะไรเหรอเพราะว่าเขาเอาถุงเนี้ยไปวางไว้ตรง ใต้โต๊ะนะคะโต๊ะญี่ปุ่นนะที่เราไว้สำหรับกินข้าวนะคะเขาจะโต๊ะเนี้ยเขาจะวางไว้ตรงประตูหลังบ้านที่จะออกไปอาบน้ำนะคะเออตรงระเบียงอ่ะเขาก็มันก็อยู่ตรงนั้นนะเขาก็เอาวางไว้ใต้โต๊ะนั่นแหละใต้โต๊ะญี่ปุ่นอ่ะเออแล้วพี่กันก็เลยถามว่ามันคืออะไรเขาก็เลยบอกว่า มันคือเด็กนี่แหละนางบอกว่าหมอเขาทำแล้วอ่ะเขาบอกว่าให้เราเอากลับบ้านนะคะว่าให้เราเอาไปทำลายเองเพราะว่าหมอเขาไม่ทำลายให้พี่กันก็เลยบอกจะบ้าเหรอในเมื่อทำแล้วทำไมเขาไม่ไปทำลายให้เราเลยแล้วให้เราเอากลับมาทำไมแล้วเธอก็ถือมาเนี่ยนะจะบ้าเหรอพี่กันก็ว่าเขานะเขาก็เลยบอกว่าก็ไม่รู้ก็เราก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงก็บอกเงี้ยถ้าเธอจะไปทิ้งขยะเหรอนางก็บอกว่าไม่รู้อ่ะก็เลยไปปรึกษากันนะคะว่าไปปรึกษากับ แฟนเพื่อนนะคะพอดีมีคนมาจีบเขาใหม่นะคะแฟนเพื่อนก็เลยไปปรึกษาเขาว่าจะทำยังไงดีเขาก็เลยบอกว่าเออก็ต้องเอาไปฝังนะคะก็เลยไปยืมนะคะจอบของคนดูแลอพาร์ตเมนต์นะคะเขาก็ให้จอบมาก็พากันเดินไปนะก็มี แฟนเพื่อนเพื่อนพี่กันแล้วก็พี่กันแล้วก็นางเอแล้วก็เพื่อนอีกน่าจะคนสองคนนี่เราจำไม่ได้ว่าเป็นใครนะคะก็พากันแบกจอบนะคะไปเพราะว่าบ้านพี่กันมันอยู่ในซอยเข้าไปใช่ไหมแล้วระเบียงหลังบ้านเราก็จะมองเห็นสนามไงสนามฟุตบอลใหญ่ๆเลยนะคะเออนั่นแหละก็เออก็ก็คิดกันว่าเออเราก็เอาไปฝังที่สนามนี่แหละเพราะว่ามันเป็นสนามมันก็เป็นป่าอย่างเงี้ยนะสนามฟุตบอลเนี้ยก็เลยเอาไปฝังไว้ตรงโกข้างในนะคะโกข้างในอ่ะอืมก็ไปฝังไว้ ก็ไปถึงก็ไปขุดนะคะแล้วก็แบบหยอกกันเนาะเดินไปกับหัวเราะหยอกกันไปว่าเฮ้ยบักหำน้อยมาอยู่ตรงนี้นะบักหำน้อยขุดกันก็โป๊ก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 มันก็เสียงดังนะคะขุดดินนะนะเออแล้วก็ขุดนานแล้วก็ขุดลึกพอสมควรนะคะแล้วก็ฝังกบเรียบร้อยนะคะก็พากันเดินกลับบ้านก็หัวเราะหยอกกันมานะคะก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะแต่พอตอนเช้านะคะประมาณสักเออ แปดโมงนี่แหละค่ะแปดเก้าโมงนี่แหละเออเขาก็ชาวบ้านนะที่อยู่แถวนั้นนะเพราะว่าถัดไปอ่ะเขาจะเป็นหมู่บ้านนะคะเป็นหมู่บ้านทหารเรือมันเป็นบ้านของราชการนะคะเออตอนที่เราไปขุดเขาอาจจะยืนดูเห็นอยู่นะคะเพราะว่ามันติดกับบ้านคนเลยไงนะเขาก็เลยไปโทรไปเรียกตำรวจนะคะมาดูนะคะแล้วเขาก็ขุดขึ้นมาด้วยนะคะทุกคนขุดขึ้นมาแล้วเขาก็เปิดดูแล้วเขาก็ร้องกรี๊ดกราดสาปแช่งด้วยนะคะทุกคนนะไม่ใครแบบทำแบบนี้เนี่ยขอให้มันอันนู้นอันนี้เขาก็สาปแช่งไปแล้วเราก็ยืนกันอยู่บนระเบียงนะคะตำรวจมามาหลายหลายคนเหมือนกันนะสองสามคนอ่ะเออก็ มาแล้วเราก็กลัวกันนะคะแล้วก็ไปแอบอยู่นะจากอยู่บนระเบียงนะตอนแรกอยู่ตรงระเบียงไปยืนหน้าสลอนเลยนะก็กลัวว่าเขาจะมองมาแล้วให้มีพิรุธว่าเฮ้ยบ้านห้องนี้หรือเปล่าเงี้ยก็เลยพากันไปแอบอยู่ข้างในนะคะไปอยู่ตามช่องของเอ่อ บานเกล็ดนะคะก็ไปส่องก็ดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยตำรวจจะมาจับหรือเปล่านะคะแต่ว่าตำรวจเขาก็มาถามนะคะว่ามาถามที่อพาร์ตเมนต์นะคะว่า ตึกเนี้ยมีใครที่แบบท้องแล้วไปทำแท้งหรือเปล่านะคะเออแต่ว่า ก็มาสืบตัวถึงเพื่อนไม่ได้หรอกถึงนางเอไม่ได้หรอกเพราะตอนที่เอเขาท้องเนี่ยเขาก็คือไม่ได้ใส่ชุดคลุมท้องไงคะก็จะไม่มีใครรู้นะคะว่าเขาท้องนะคะเรื่องราวก็เลยไม่ได้สาวมาถึงตัวนะคะ แล้วพอนางเอนะคะเขาแบบว่าเป็นโสดนะคะเออไม่มีพันธะใดๆทั้งสิ้นนะไม่มีลูกไม่มีแฟนนะคะเขาก็เริ่มแต่งตัวนะคะสวยงามนะคะเออเนาะเป็นเรื่องปกตินะคะของคนที่ถูกทิ้งนะคะทุกคนเออ ก็มีอยู่วันหนึ่งนะคะเราจะไปทำงานกันนะคะเออ ก็เข้ากะสี่ทุ่มนะคะพี่กันก็แต่งตัวคนแรกเลยนะคะเพราะว่าพี่กันจะเป็นคนที่จะต้องอาบน้ำคนแรกทุกครั้งเลยนะคะแต่งตัวเสร็จแล้วประมาณสามทุ่มกว่านะคะเพราะว่าที่ทำงานไม่ได้ไกลจาก จากจากที่พักนะคะเออก็พอเสร็จแล้วพี่กันก็เลยแบบว่าเฮ้ยปากนะคะปากจะเป็นคนแบบนี้ค่ะเออ เฮ้ยวันนี้เราไม่ไปทำงานกันดีไหมหนีงานกันดีไหมเราไปเที่ยวกันดีไหมอะไรอย่างนี้นะกันก็พูดนะแล้วเพื่อนๆก็ทุกคนนะหกคนก็บอกเฮ้ยดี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 เราไปเที่ยวกันดีกว่าไม่ต้องไปทำงานหรอกนะทุกคนก็ลงความเห็นว่าเออจะไปเที่ยวนะคะก็เลยแบบว่า เปลี่ยนเสื้อผ้านะจากที่ใส่ชุดนะคะก็เปลี่ยนเป็นแบบใส่กางเกงยีนเสื้อยืดอะไรเงี้ยเตรียมตัวออกไปเที่ยวนะคะแล้วเพื่อนๆก็ไปแต่งหน้าเพราะมันหกคนใช่ไหมก็เลยไปยืนอยู่ระเบียงนะหลังบ้านนะคะแล้วก็บังเอิญมองลงไปข้างล่างนะคะที่ถนนนะก็เลยเห็นแบบว่าซุปนะคะ supervisor เขามาตามไงคะทุกคนก็บอกเฮ้ยซุปมาซุปมานะคะก็พากันวิ่งแบบออกไปจากห้องนะแบบปิดประตูล็อกแล้วก็วิ่งกันออกไปนะแบบ ก็ไปอีกฝั่งหนึ่งของตึกนะคะเพราะว่าตึกที่อยู่จะเป็นรูปตัว แอล ไงคะกูพากันวิ่งปับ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 ตามกันไปนะคะหกคนนะแล้วเผอิญมีห้องหนึ่งอะค่ะเขาเปิดประตูกินเหล้ากันอยู่นะจะเป็นหนุ่มฮอนด้าหนุ่มโตโยต้าหนุ่มฮีโน่นะคะเออแบบว่า ห้าหกคนนะเขานั่งอยู่ในในในห้องนะคะ กินเหล้าแล้วก็ไม่ได้ปิดประตูไงเราก็กูกันเข้าไปที่ห้องเขาเนี่ยเราไปหลบอยู่หลังเขาด้วยนะคะเหมือนแบบทำตัวเหมือนแบบว่ากลัวอะไรมาลนลานมาอย่างเงี้ยเออแล้วแบบแบบประมาณว่า คนเล่นไพ่แล้วหนีตำรวจอย่างนั้นนะคะวิ่งไปหลบอยู่หลังเขานะคะแล้วก็ร้องกันกรีดกัดกรีดกัดนะคะเออนั่นแหละแล้วก็ทำให้แบบว่าได้แฟนมาคนละคนนะคะทุกคน <laughs> แล้วแต่เนี้ยนางเอเนี่ยเขาก็ได้แฟนเอ่อ เอ่อ โตโยต้ามานะคะแล้วเขาก็ คุยกันได้สักพักหนึ่งเขาก็เลยคิดว่าเขาอาจจะไปใช้ชีวิตด้วยกันนะคะเพราะว่าผู้ชายคนนั้นเขาก็เช่าอยู่ห้องอยู่คนเดียวไงเออนางเอเขาก็เลยจะไปอยู่ด้วยนะคะ ก็ไปได้สักไม่กี่วันหรอกไอ้สามีเก่านะคะบอกปอบนะคะมันรู้นะคะมันรู้นะคะมันก็เลยมาอาละวาดนะคะที่ห้องนะคะทุกคน ก็เป็นเรื่องเป็นราวนะคะแบบว่ามันมาเคาะประตูอย่างเงี้ยพอเราเห็นมันมาตอนแรกเราก็เปิดให้ดีๆนะคะคุยกันดีๆแล้วมันก็เริ่มแบบว่า โมโหพวกเราเห็นสถานการณ์ไม่ดีนะคะเราก็เลยให้ นางเอนะเข้ามาอยู่ในห้องนะคะแล้วก็ปิดประตูไม่ให้มันเข้านะคะมันก็พยายามที่แบบบักปอบนะมันพยายามที่แบบว่าจะเคาะอย่างเงี้ยเราก็ไม่ยอมเปิดมันก็ทั้งเตะทั้งถีบประตูนะคะแบบจะพังประตูเข้ามาแล้วมันก็แบบดึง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 เนี่ยพวกเราอยู่แบบว่าพวกเราอยู่ข้างนอกนะเออเราอยู่ข้างในเราอยู่ข้างในเราก็ดึงประตูไว้นะสามสี่คนนะโอ้แต่แรงผู้ชายแรงเขาเยอะมากเลยนะคะกว่าเราจะล็อกแล้วลูกบิดมันก็ไม่ค่อยดีไงเนาะอพาร์ตเมนต์มันก็กแกกกแกกนะคะเขาก็ดึงเราก็ดึงอย่างเงี้ยต่างคนต่างดึงอ่ะแล้วก็ร้องกรี๊ดกรี๊ดพอเราเผลอมันก็เอามือล้วงเข้ามาตรงบานเกล็ดน่ะเพราะว่าบานเกล็ดเขาจะอยู่ตรงติดกับประตูเลยนะคะเออแล้วก็ดันนี่มุ้งลวดแล้วเขาก็เอามือมาเปิดประตูอ่ะเปิดแล้วก็แบบดึงกันไปดึงกันมาอย่างเงี้ยค่ะชักกระเยอะนะคะแบบประตูจะเปิดจะปิดจะเปิดจะปิดแล้วก็ร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกันนะคะทุกคนแล้วก็พากันสามคนสี่คนดึงประตูไว้นะคะแล้วเขาก็ คนเดียวไงแล้วเขาก็ตัวไม่ไม่ใหญ่นะเออเขาเป็นคนผู้ชายที่ตัวไม่ใหญ่เขาก็เลยบอกว่าเหนื่อยแล้วไงเขาก็เลยบอกว่าถ้าพวกมึงไม่เปิดให้กูนะกูจะเผาห้องนะคะแล้วเขาก็ไปหาอะไรไม่รู้นะคะมาสุมสุมสุมแล้วเขาก็เตรียมจะเผาไงแล้วเขาก็จุดไฟโอ้ยควันขโมงนะพากันร้องนะคะทุกคนนะร้องแบบวีดวีดวีดนะคะแล้วก็แบบโทรตอนนั้นนะโทรศัพท์ มือถือไม่มีนะคะทุกคนสมัยสามสิบกว่าปีที่แล้วอะเนาะมันก็ไม่มีไงก็ร้องกรีดกรีดนะคะแล้วก็คนที่เขาอยู่แบบว่าห้องอยู่ชั้นเดียวกันอ่ะเออเขาก็เลยแบบว่าออกมาไงบอกว่าถ้าไม่หยุดเขาจะเรียกตำรวจนะนะรีบดับไฟนั้นไม่ดับไฟเขาจะเรียกตำรวจไงเหมือนเขาตะโกนพูดอยู่ที่ห้องเขาเนี่ยค่ะเออมันก็เลยหยุดนะคะหยุดการกระทำแล้วก็ออกไปนะคะแล้วพอตอนเช้ามาเนี่ยอืมแล้วก็แฟนเก่ากับแฟนใหม่เขาก็เลยมานั่งคุยกันไอ้แฟนเก่าก็บอกว่ารักผู้หญิงคนนี้มากนะรักนางเอมากนะจะเอาแฟนคืนไอ้คนผู้ชายคนใหม่ก็บอกว่าฉันก็รักเหมือนกันนะคะฉันไม่ไม่ให้ ก็เลยมาที่คนกลางนะคะว่าคนกลางจะเลือกใครคนกลางก็เลยบอกว่าเลือกคนใหม่นะคะไอ้คนเก่ามันก็เลยต้องต้องยอมถอยทัพนะคะทุกคน นะแล้วมันก็เลยทำให้พี่กันน่ะ โกรธเพื่อนไงเพราะว่าเพื่อนอ่ะโกรธเพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาผิดไงไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมาขอโทษเพื่อนๆนะที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทำให้ทุกคนแบบปั่นป่วนทำให้ทุกคนตกใจอย่างเงี้ยเขาไม่รู้สึกนั้นแต่เขารู้สึกภาคภูมิใจที่ว่ามีผู้ชายมาแย่งชิงเขานะคะเขาพูดอะไรนะโอ้ยเขาแบบโอ้ยเขาเขาล่าเริงเขาดีใจมากนะคะที่ว่าเขาสวยมีคนมาแย่งชิงนะคะแต่จริงๆแล้วไม่ได้สวยนะคะทุกคนแล้วเรื่องของนางเอนะเขาก็ไม่ได้จบแค่นี้นะคะก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการถูกป้ายยานะคะวันนั้นนางไปสำโรงแล้วนางกลับมานางก็บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยกันฉันโดนแบบป้ายยา บอกป้ายยายังไงเออก็เลยถามนางไงนางก็เลยบอกว่า เนี่ยเออฉันน่ะไปฉันจะไปกดตังค์แล้วฉันก็เลยไปเจอคนนึงแบบว่าเอ้ยเห็นเจอสร้อยมันตกอยู่นะคะสร้อยทองอ่ะ อาจจะประมาณแบบ สามสี่ บาทนะคะมันตกอยู่แล้วเขาก็ แบบเฮ้ยต่างคนต่างเห็นอย่างนี้ไงก็เลยบอกเอ้ยงั้นก็มาแบ่งกันนะแล้วไอ้คนเนี้ยเขาไอ้คนที่เก็บได้ด้วยนะเขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันนะ คุณน่ะเอาในในคอคุณน่ะบาทนึงเนี่ยให้ฉันแล้วคุณก็ไปกดเงินให้ฉันเพิ่มเพราะว่ามันเป็นสี่บาทใช่ไหมมันจะได้แบบว่าได้คนละครึ่งไงเออไอ้นี่ก็ก็ยิ้มยิ้มย่องนะคะก็ไป ตู้ เอ ที เอ็ม อยู่แล้วไงก็เลยไปกดเงินให้เขานะจำไม่ได้ว่ากดให้ไปเท่าไหร่นะคะแต่พอกลับมาถึงบ้านอ่ะสร้อยที่เห็นเขาเอาใส่ถุงนะคะทุกคน เห็นว่าสร้อยนะใส่ถุงแล้วมันก็เป็นสร้อยทองจริงๆนางบอกนะแต่ไม่รู้ว่านางเล่าเพราะว่านางกลัวเพื่อนว่าโง่หรือเปล่าไม่รู้เล่าไม่หมดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะเออนางก็บอกว่าฉันเห็นมันเป็นสร้อยจริงๆนะเธอเนี่ยแต่พอมามาที่บ้านมันกลายเป็นก้อนหินนะคะทุกคนเราก็ไม่รู้ว่าตอนที่เขาใส่มันเป็นสร้อยจริงหรือเปล่าแต่พอเวลาให้นางมาอาจจะมีสองถุงไงคะสองถุงที่แบบว่าเออถุงสีดำอ่ะก็ดำเหมือนกันไงแต่พอให้มากลายเป็นให้ถุงที่เป็นหินมาอย่างเงี้ยค่ะกลายมาเปิดดูกลายเป็นหินนะคะนางก็เลยต้องเสียทั้งทองแล้วก็เสียทั้งเงินในบัญชีไปนะแต่ว่าก็ไม่น่าจะมากเท่าไหร่นะไม่ไม่น่าจะกี่พันนะคะแต่ตอนนั้นเนาะเงินพันก็มีค่านะคะสามสิบกว่าปีที่แล้วนะคะทุกคนเนี่ยนะก็เลยก็เลยบอกเขาว่ามันไม่ใช่ความผิดอะไรของใครหรอกมันเป็นความผิดของเธอแหละเพราะว่าเธอมันขี้งกนะคะถ้าเธอไม่อยากไปได้ของเขาอ่ะเธอก็ไม่ต้องเสียเงินตรงนั้นหรอกไม่ต้องเสียทองหรอกแต่เนี่ยเป็นความงกของเธอเธอโลภไงเธออยากได้ไงอยากได้เส้นที่มันใหญ่กว่าไงนั่นแหละความโลภของเธอมันเลยทำให้เธอต้องเสีย ตรงนี้ไปนะคะเรื่องนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะทุกคนถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่กันนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะที่มารับชมนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ